ตีให้โดนลูกมันสิครับ
ดิวบอล
ตีลูกบอลโอเค ตีลูกบอลโอเค ไม่โดนลูกบอลเลย ไม่โดนลูกบอลเลย อะไรคะ มันไปดูกอไก่ไป พี่ตังตีลูกบอลอยู่เนี่ย พี่ตังตีลูกบอล เดี๋ยวน่ะโดนหัวเลย เอ้ย อย่ามาใกล้สแตมอย่ามาใกล้สแตมอย่ามาใกล้ไม่เอา ตีลูกบอลดิลูกตีลูกบอลไม่ใช่ตีไม้มันตีลูกบอลครับ เอ้า โดนไหมเอ้าโดนแล้วเย้ เอ้าโดนอีกแล้วเอ้าโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอ้า เอ้า มาทำไมแม่คนนี้มาทำไมคะ
สวัสดีครับหลวงปู่ ท่านเป็นฤาษีที่มีอิทธิฤทธิ์ใช่ไหมครับ